สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Unpacking นะครับ เห็นว่าเกมนี้เป็นเกมจัดของธรรมดาธรรมดาสบายสบายในวันสิ้นปีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นกันดูครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลย 1997 เรามาเริ่มแพ็คของกันเลย จัดของกันดีกว่า ลูกบอล ผมมองว่าอยู่ข้างล่างตรงนี้ก่อนนะ กระเป๋าเราจะวางไว้ตรงนี้ ถ้วยฟุตบอลตั้งนี้แหละ ดินสอสี นี่ ไม้บรรทัด ไดอารี่เราตั้งไว้ที่กล่อง สีทนได้ หนังสือนะ เราจะตั้งไว้สูงๆ อันนี้ ผมมองว่าตั้งนี้แหละ กระปุกหมูรูด น้องวูดน้องวูดตั้งนี้กอง หนังสือ นี่น่าจะเป็นเกมนะ ใช่ไหม ผมก็ไม่ค่อยช่ำเรื่องพวกนี้ นี่ถังขยะ บอร์ดเกมเนาะ นี่บ้านผมเรียกหมากฮอตใช่ไหมอันเนี้ย น่าจะใช่นะ บ้านเราเรียกสมุดอีกแล้ว กรรไกรอุ้ย ไดอารี่ผมว่าน่าจะเก็บไว้ตรงนี้นะ ก็ไม้บรรทัด นี่ใส่ได้ไหมไม่ได้แล้ว นี่ปิดแล้ว มีอะไรอีกยางลบ น้องก็อดซิลล่าเราตั้งตรงนี้แล้วกัน อุ๊ยอู้น้องหมา หมาหน่อย มาทางนี้น่าจะเต็มนะที่กดเกม เก็บใส่ในกล่องให้เรียบร้อย โอเค สวยงามครับ ที่ถ่ายรูปแชะๆสูงๆหน่อยไฟฉาย ตั้งตรงนั้นเลยเรียงความสูงก่อนเล็กน้อย ลด ตรงนี้เต็มแล้วยังมีอีกฟาก อันนี้ผมตั้งนี้ก่อนนะ หมีคุโรมะ นี่ กบคิโรโระ กระบวนการอบป่วนโลก ม้าพอนี่ น่าจะ ตั้งตรงนี้ได้นะ อุ้ย ฮีโร่เอาสัตว์ประหลาดในนี้เลย ม้าน้อย อยู่ด้วยกันเลย นี่ ฮีโร่อีกแล้ว ตลับเมตร น้องเป็ด อีฮิ มีหมูด้วย หมูลำซิ่งลำตัด ผมว่าก็อดซิลล่าไว้ข้างบนเตียงน่าจะถูกนะ คนส่วนใหญ่เขาชอบ เอาของเล่นมาไว้ข้างบนนะเฮ้ยตุ๊กตาไว้ข้างบนเตียง นี่ น่าจะถูกต้อง นี่ผ่านเลย นี่ไง เรดิโอ ไว้ตรงนี้ดีกว่า ตลับเทป หนังสือ ฝั่งข้างบนเต็มซะแล้ว โอเค ชิวๆเรียบง่ายดีนะ เหลือนี้อันสุดท้าย นี่ ครบแล้ว ก็ น่าจะโอเคนะ มีงงๆนิดหน่อยติดกันบ้าง ทำไมอันนี้มันไม่อยู่ตรงนี้ล่ะ ห้องนี้ดู สะอาดขึ้นเยอะเลยใช่ไหม นี่เก็บของก่อน เพิ่มเติม นี่ การขโมย โอ้โห ห้อง สบายตาสุดๆสุดๆเลย สุดๆเลยเนาะ หรือผมคิดไปเองวะ ปิดได้ไหม ว้ายขอชื่นชมหน่อย โคตรเฟี้ยวเลย ถ้าอยากให้ผมเล่นอีกก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
อยากให้ผมเล่นอีกก็
แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ อุ้ย หรือว่าเราไปกันต่ออีกสักคลิปดีกว่า